โอเคครับก็วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Afterfall InSanity ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็นะครับวันนี้ผม ยังไงเมื่อกี้เขาให้หาอะไรวะ จำไม่ได้อะคลิปที่แล้วเขาให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ อาวุธที่เราทิ้งไว้คลิปที่แล้วครับ นะครับ อะไรเนี่ย อุ้ย ช็อตเหรอช็อตเหรอ ต้องแฮกครับต้องแฮก ฮึ Reception Terminal คืออะไรวะ เรามาหาอะไรเฮ้ย อะไรอ่ะ อือหือ ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้ เราต้อง เฮ้ยเมื่อกี้ ล็อก แฮกเหรอ แฮกทำไงวะ เฮ้ย นี่ โอ้โห โอเคเรา อะไรวะ อ๋อ ค่อยหา reception terminal ครับ ซึ่งแปลไทยว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ครับ ก็ใช้ได้อยู่ หรือว่าใช้ไอ้ ทางที่เรามาตอนแรก โทษ อะไรฮะ กด โอ้ ทางนี้ใช่ไหมที่ ทุบแม่งทุย จะเข้าไงวะ วะครับ อะไร อะไร อะไรอะ ทุบแม่ง เอ้ยโทรศัพท์ <laughs> เสียงอะไรวะ ค้อนมีเอาครับเรามีเอ้ย เรามี อาวุธสุดยอดนะครับ ทุบแม่งเสีย อะไรวะ ต้องหา reception terminal ซึ่งน่าจะอยู่ในห้องนี้ครับ reception terminal เฮ้ยอะไร โน้ตเหรอ เอากดดิ โอเคกูได้โน้ตนะครับ เซราเทียม2ครั้งต่อวันนะครับ2มิลลิกรัม ทดสอบอิน ครึ่งแก้ว น้ำครึ่งแก้ว50มิลลิลิตร น่าจะเป็นสูตรของ อะไร เซรุ่มเหรอ ค้นโดยโอ้โหด็อกเตอร์อัลเบิร์ตโชแคช เราเป็นคนคิดค้นครับ โอ้โห นี่ไม่เล่นมา3นาทีแม่งยังหาไอ้เฮ้ยออกคอนเฮ้ยอาวุธ
This console should open the door.
คอนโซลอะไรเอ้า แฮกต้องแฮกอีกครับ อะไรวะ แฮกยากชะมัด โอเคครับตอนนี้เฮ้ยอะไร มาแล้วครับตอนนี้ ทุบก่อนแล้วครับตอนนี้ ทุบ สู้ด้วยสู้ด้วยโอ้โหมาสองทางครับตอนนี้ ไอ้เชี่ยหลบไปทุบไป อีกทางหนึ่งครับอีกทางไม่ยั้งไม่ยั้งมาสองทีจัดไปจัดไป ไม่ต้องแสกไม่ต้องอะไรเอาไปไหนแล้ว ตายแล้ว อ๋อ อะไรอ่ะโอเคเอามาเอามา เปลี่ยนอาวุธมึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาทุบแม่งตุ้มไม่พ้นไม่ตายไม่ตาย โอ้ อะไรมึงอะไร ทำไง เฮ้ยอะไร อะไรเนี่ย เคียวเฮ้ยไม่เอาจะเอาเคียว เอาเคียวดิ เอา อะไรนี่ ก็ แฮกแล้วใช่เหรอ แล้วอะไรต่อวะ อู้ มันใช่ประตูที่มันพังหรือเปล่าวะ ทำไงวะ หรือต้องแฮ็กอะไร หรือเปล่า โอ้ ไม่เข้าใจครับ ทำไมวะ อันนี้ประตูที่ กูมาหรือเปล่าวะ เรามาโผล่ที่ไหนวะ ไม่เอาครับ โอ้ เฮ้ยอะไร ที่นี่ที่ไหนวะ แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทุบแม่ง อะไรวะ ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ แล้วประตูมีที่ไหนวะ แล้วลูกศรชี้ไปทางนี้อ่ะโอ้ อะไรอะไร โอ้ ที่นี่มันที่ไหน หรือว่าต้องลงไปวะ อ้าว ขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ โอเคเราลงไปก่อนแล้วกันมีเดินถอยหลังโชว์ด้วย น่ะ เฮ้ย มา อุ้ยเชี่ยมีสองนิ้วมีสองมือ มีสองเคี้ยวเนี่ย ต่อย เฮ้ย ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ รู้สึกว่าเคียวนี่กากกว่า อาวุธอื่นอีกแม่ง ทุบค้อนเพื่อจะเอาค้อนยังไม่ได้เลยครับ ยิงแม่งเลยนะ กด E เอ้า อะไรวะ ง่ายขนาดนี้ไม่พอ โอ้ อะไรอะค้อนไม่เอาครับ ขึ้นเราจะขึ้นไปข้างบนหรือว่าแฮกก่อนดีวะ แฮกไม่ได้ นะครับ อะไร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 เฮ้ยชิบหายมีคนเห็นแล้วครับ เชีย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  เชียแล้ว เชียแล้ว แฮกอะไรก็ไม่ได้เว้ย เรา ไปทางนี้กันเอ้ยอะไรอะไรกดอะไร ก่อนไปเราสำรวจก่อนครับ
Man, I've heard that our psychiatrist Twice like 8 in South.
ฉันได้ยิน อะไรของท่านนี่แหละ อาวุธไม่ได้ กดก่อนนะครับ กดก่อน กดอีกรอบ กดเพื่อ อ๋อเปลี่ยนกล้องวงจรปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นะครับตอนนี้เราไปประตูนี้แล้วกันครับ สแกนอีกแล้ว อ๋อโทษโทษโทษ เอาละครับ จะสแกนกี่รอบวะ <sighs> โอเค ไปสักทีเถอะครับ รู้สึกมีนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว ทุบแม่ง มาอีกตัวแล้วครับ ใช้คอนไม่ใช้ครับตอนนี้ มา จัดมา โอเคครับเสียงดนตรีเงียบแล้วครับตอนนี้ มันมีแล้วนะ ไม่มี monster แล้วนะ เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงก็ซิล่าเหรอวะ <laughs> อะไรวะ มาได้ไงวะ มันมาจากทางไหนโอ้โห กลัวใช่แล้วก็ซิล่า ไปทางนี้ไม่ได้ชัวร์ครับ เราตอนนี้เรา อะไรวะ เราไปทางไหนไปบ้างเนี่ย เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยทางนี้ก็มี เรา โอเคไปไม่ได้ครับ ก็เลยทางนี้ครับ เอา มันกดแล้วได้อะไรวะ โอ้ เอา อะไร โอเคเราไปทางซ้ายก่อนนะ เอา โอ้โหเจออะไร อะไรเนี่ยอาวุธใหม่โอ้โห นะครับ เสียงอะไรวะ โอ้ ก็ใช้ได้อยู่ครับอาวุธนี้โอ้โห เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ ไอ้ท่อนี้ก็ นั่นไงว่าแล้ว ออกดิ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อะไรวะ โดนนิดหน่อยก็ ใจห่าแล้ว ต่ออย่างนี้ไปทางไหนต่อ เราต้องหยุด เฮ้ย เราต้องหยุดไฟนั้นก่อนหรือเปล่าวะถึงจะไปทางนั้นได้อะไรอย่างนี้ทุบแม่ง อะไรไม่สบอารมณ์ทุบแม่งเลยครับตอนนี้ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย ประตูเปิดทางนี้เปล่าทางที่เรามานั่นไง อ๋อ ผมเพิ่งเห็นว่ามีทางลงไปด้วย โทษโทษ ต้องปิดวาล์วครับ วาล์วของไอ้เมื่อกี้ แล้วปิด ทาง
I hope you're not afraid of the dark.
เสียงใครครับมาไหมซุ้มไม่เสียง ทางไหนวะ มองไม่เห็นนะครับ ไปไงวะ โอ้ โอเคครับเจอวาล์วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับเสียงนี้ มาทีไรนี่แม่ง นั่นไงมาสองตัว ข้างบนนี้ รับรองมีเหมือนกันครับ แต่เราต้องกำจัดข้างล่างก่อนนะครับ มาอย่าง <laughs> มาเร็วมากเลยครับทุบแม่งกูได้อาวุธใหม่แล้วครับแซ่บ มาข้างหลังอีก จัดไป กันก่อนตอนนี้ทุบ อย่าทุบแม่งแซ่บเอาลุ่มมาลุ่มมา ทุบทุบ ทุบ ทุบ ไม่ยอมครับไม่ยอม ทุบ ตายห่าไปแล้วครับเสียงดนตรีไม่จบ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 ใช่ไหม ไม่จบไม่จบ ไม่จบอีกไม่จบอีก กดก่อนแล้วครับตอนนี้ เสียงมานี่โอ้โห ไปทางนี้ก่อนนะครับ กดดิออกตัววี <laughs> ฮะ ถีบดีๆเอ้ยไปดีๆก็ได้ไม่ต้องถีบอะไร อะไรเยอะขวาน ไม่กดไม่ได้เหรอ เอากดโอ้โห ได้ครับอาวุธใหม่โอ้อย่างเท่ โอ้ อะไรอะไร ตัวอะไร เฮียตัวอะไรวะ มาเลยเสียงตอนนี้ มาแล้ว มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องมึงไป Headshot โอเคครับ เหมือนผมเจอนะ ตกมาเลยเหรอวะ ไม่เปลี่ยนแล้วอาวุธมาสองตัวครับ ดีเลยเยอะครับไอเนี่ย ศพเพื่อนตายแล้วหาไม่ตายหรอกครับมัน โอเคโอเคโอเค อะไรอ่ะ ไม่เอา กลิ่นเชี่ยมากครับตอนนี้ รู้สึกจะเป็น น้ำมันหรือเปล่าวะหรือว่าน้ำปกน้ำธรรมดาเฮ้ยอะไร ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆซึ่งผมอ๋อ หรือจะเป็นวาล์วเมื่อกี้ ไม่น่าใช่ แล้วไงต่อวะกูต้องขึ้นไปเหรอ เอา หรือว่าไงวะ โอเคเราไป ลองไปอีกทางครับ อะไรวะ เฮ้ย อาวุธสุดยอดครับ Monkey Wrench อะไร ปิดเพื่อ โอ้โหอาวุธหนักๆทั้งนั้นนะ เฮ้ย อะไรวะเลือกได้อย่างเดียว ไม่เป็นไรครับ
There are some problems with the pipes in the installation.
มีปัญหาบางอย่างกับไพ่ครับ
Someone has badly connected one of the joints
ในระบบติดตั้งนะครับตอนนี้มีบางอย่าง เขากำลังปกครองทุกอย่างครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ที่ปั๊มน้ำมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
Now, I need to lower the water level.
ต้องปั๊มน้ำออกครับตอนนี้ แล้วอะไรวะ อ๋อแล้วเสียงอะไร มาแล้วครับมาแล้ว กูมีปืนครับ มีปืนแม่งไม่ใช้ด้วย มีปืนแม่งเอาไม้ฟาด เอา ปืนอาวุธกระสุนมึงไม่มียังไงวะ พอพอพอกูไม่ใช้แล้วอาวุธ ต่อยหรือเปล่ากันแล้วกัน ทุบแม่ง ผมใช้ปืนไม่เป็น ผมสารภาพว่าผมใช้ปืนไม่เป็นครับ ไม่ตายมึงไม่ตายมึงไม่ตายมึงมานี่ก่อน ทุบทุบต่อยแม่ง ตอนนี้เก็บอาวุธ ไว้ก่อน แล้วกันครับ หาที่ปั๊มน้ำอ่ะ ไม่ตายอีก ทุบ หัวเฮดช็อตแม่งอะสัส อะไรอะไร ปั๊มน้ำก็ไอเนี่ย ผมไม่ใช่เหรอ โอ้แล้วเป็นอะไรวะ โอ้ ถีบแม่ง เฮ้ยขวานมาให้กูเก็บขวานนี่นะ โอ้ แล้วไอ้เครื่องปั๊มน้ำนี่มันอยู่ตรงไหนวะ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ห้องที่เข้า ห้องที่ครูเก้าเข้ามานี่ว่า เฮ้ย แล้วปั๊มน้ำเนี่ยมันต้อง อะไรวะ บอกฉันหน่อยว่าปั๊มน้ำตรงไหน บอกฉันทีว่าต้องปั๊มยังไง เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ เอา บอกกูหน่อย ว่าเข้าขึ้นยังไง ทุบแม่ง หรือว่า เอาไงวะ สรุป อันนี้กด light turn on เอาเปิดไฟทำไมวะ อ๋อเปิดไฟมันสว่างอะไรอย่างนี้ใช่ ข้างล่างไม่มีเครื่องปั๊มน้ำครับ ทีนี้เรา ก็ต้องหาทางขึ้นไปข้างบน หรือเปล่า หรือว่าเครื่องปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว แล้ว เริ่มหมดปัญญาแล้ววะ เครื่องปั๊มน้ำอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ใครก็ได้บอกกูหน่อย ทีบ อะไรวะ ทุบไม่ อารมณ์เสียตอนนี้ บอกกูหน่อยเหอะเครื่องปั๊มน้ำอยู่ไหน อยู่ไหน บอกไปกูหน่อยก็ดีนะ มันบอกให้มาทางนี้ ปิดไฟก่อนปิดเพื่ออะไรวะ เอา พุ่ง พุ่ง ดิ ไอ้สัส แล้ว กูหาตั้งนาน กูหาตั้งนานมึงปั๊มง่ายๆแบบนี้เลยฮะ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ โอเคเริ่มแห้งแล้วหรือเปล่า โอ้โห น้ำมันก็ท่วมชิบหายเลย กดอะไร โอ้ยกดนี้กดตรงนี้นะครับ โอ้โห กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคครับ กด S D D Z ปั๊มสกุ กูเมื่อย Z checkpoint แล้วตอนนี้ปั๊มน้ำเสร็จแล้ว <sighs> มาทำอะไรต่อ หรือไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วไปเลย โอเค เราก็ ขึ้นลิฟต์ดิ ใช่ไหม โอเคครับก็ รู้สึกว่าจะต้อง โอเคครับก็ ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับ อะไรวะ มาเลยเหรอมาถึงก็มาเลยเหรอ เอาชิบหายอาวุธกูอยู่ไหนวะ อาวุธกู มาดิ ทุบ เตะแม่ง ขโมยอาวุธมันก่อน โอเค เฮ้ยเราไม่คิดจะไปทางอื่นก่อนเหรอ กดไม่ได้ กดไม่ได้โอเคเราไปทางนั้นก่อนแล้วนะครับ สแกนอีกแล้วอ่ะ เสร็จแล้ว รอบสอง แล้วก็รอบที่สาม เสร็จมันสแกนจนหน้า กูแดงหมดแล้ว ว่าไงเอาเบิร์ด น่ารอเลย No delay in the อะไร เจออะไรอ่ะ ไอเชี่ยนี่ตัวการเหรอวะ มึงทำอะไรมึงทำอะไร ตอนนี้กำลังส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ไปไหนของมันไม่รู้ แล้ว อะไรของมึงเนี่ย โอ้โหโอ้โหหลุดลงมาแล้วตอนนี้ ลงไปชั้นใต้ดินเลยนะครับ โอ้โห มึงไม่รักษาของมั่งเหรอวะ